เอาละครับตอนนี้จบคลิปแล้ว น้ำทะเลก็เล่นกันแล้วแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปมาก็ ไม่เป็นไรแล้วกัน นิดๆหน่อยๆวันนี้เตรียมเดินทางอีก รอบที่หนึ่งนะ ก็เดี๋ยวไปฟังความรู้สึกของแต่ละคน ว่า มีอารมณ์อะไรกันบ้าง
เอาพูดแล้ว
มันหาย
ถามว่าอะไรนะ
แต่ว่าเอาความรู้สึกวันนี้
โอ้ตอนนี้หนูวันนี้จะเล่นน้ำด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็มันดีแต่ อะไรวะอันของขาวที่ แมงกะพรุนใช่ไหม เออ แมงกะพรุนเยอะมากจ้ามันมากันเป็นครอบครัวหมดครอบตระกูลเลยกูเห็นมันสิบอ่ะ แค่นั้น อันนี้เหรอ ว่าเราสวยมากจริงๆเป็นเรื่องอาการที่ มีอีกเหรอยังมีอีกเหรอ มีอีกเหรอ
ว่าอะไร คือ วันนี้ก็สนุกมาก ได้ เล่นน้ำแต่รู้สึกว่ากูเล่นน้ำแล้วกูคันครับ
คันอะไร
นะ
เจ็บคอ
คันอะไร
คัน
ไม่รู้เป็นอะไร
คันทุกอย่าง เดี๋ยวเพิ่ง
อะไรเนี่ย
ดูหน้าขาหน้า
ดูกันมันแอบแตะ
อะไร ก็ได้ อะไร
เอาอีกสักรอบ
เราก็ไม่ได้น่ารักก่อน
เป็นเนี่ยความรู้สึกวันนี้
อ๋อ วันนี้เหรอ ไม่รู้สิ มันมากเกินกว่าคำบรรยาย
เศร้าเศร้ามึงเศร้า สักนิดสิครับ เหมือนจะเหนื่อยมาก จบ
เอาแบบเดิมแล้วกันนะ วันนี้นะคะเจ็บเท้ามากๆเลยเดินแบบ เยอะมากเลยรถโอ้โหค่าที่ของพี่
คือแสดง
1,200เสียค่ารถอีก อีกได้ค่ะ
ความรู้สึก ยังไม่มีความรู้สึก
แต่ที่เกี่ยวเดียวหรอก
เดี๋ยวไปฟังมันสักนิด
เขาอยาก
ปล่อยมันพูดไป
มาเที่ยวเนี่ยมันจะมีพี่คนหนึ่งชื่อ
โอ้ย
ต้อมใช่ไหม คือผมประทับใจมากครับคือที่เขา พาเราไปเที่ยว เราจ้างเขา 1,200 บาทครับที่เขาโดนปรับไป 1,000 บาทแสดงว่าที่เขา ได้รับรายได้200 บาทแต่ที่เขาพาเราเที่ยวเลยครับ ประทับใจมากครับคือกู ชอบพี่แกนะ
เฮ้ยเป็นเกย์ป่ะวะ
นะ
เป็นเกย์ป่ะวะ
นะ
ได้แล้วค่ะ
นะฮะ โอเคก็เดี๋ยวไป ท้ายแล้วก็รอดูรถไฟแล้วกันว่าจะเป็นยังไง แต่ละคนดูสภาพอิดโรยมาก ก็คอยดูแล้วกันนะว่าถึงกรุงเทพถึงขอนแก่นจะเป็นยังไงสภาพคอยติดตามกันต่อไปแล้วกัน
คงจะไม่เหลือละ
ไอ้สักหน่อยไหมคุณ
ฮะ
สักหน่อยไหม
คือ <coughs> ตอนกูมาเนี่ย กูหำตาย
ตอนนี้ล่ะ
เดี๋ยวตอนนี้ มันก็ยังไม่ตายนะมันฟื้นตัวแต่ว่า ตอนกลับเนี่ยคือขี่รถไฟกูนับดูแล้วขึ้นรถ คือเราจะขึ้นรถไฟตีหนึ่งประมาณตีหนึ่งแล้วเราจะไปถึงขอนแก่น 4 โมงเย็นที่ช็อกอะ ใครถามว่า ที่มึงเคยขี่รถไฟไหมกูตอบเลย
อย่างภูมิใจ
อย่างภูมิใจเลย มึงไปขี่
แต่ก่อน
เย้